สวัสดีครับ อันนี้ส่งมาจากเขตพระโขนงนะครับกีตาร์เดี๋ยวน้าตินมาเปิดกล่องตรงนี้ก่อนนะครับผมวันนี้อ่ะมาดูกันข้างในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คกีตาร์ตัวนี้ผู้ส่งแจ้งมาว่าสองตัวนะครับจะมีสองตัวอย่างที่ผู้ส่งแจ้งมาไหมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม เพราะว่ามาอันนี้เลยนะครับผม ขออนุญาตส่ง แกะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับฉบับรวดเร็วนะครับพอดีนะตินไม่ได้ไปแกะอยู่ที่ห้องประจำนะครับแกะอยู่กลางบ้านก่อนเพราะว่ามีงานส่วนตัวต้องรีบจัดการต่อนะครับ ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บปึ๊บ มาแล้วนะครับ โอเคครับโอ้สองตัวอย่างที่ผู้ส่งแจ้งมาจริงๆด้วยนะครับผมอันนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่ากีตาร์ไม่มีกระเป๋านะครับหรือยังไงครับ มีกระเป๋ามาเพียงแค่ อ่า <laughs> ไม่มีกระเป๋ามานะครับผมเป็นสองตัวนี้ละกันนะครับผม อ่า ก็ อย่างที่ที่บอกนะครับเดี๋ยวน้าตินจะมาเปิดกล่องอีกทีแต่การขนส่งมาเรียบร้อยดีนะครับผมงั้นตามนี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้าตินต้องจัดการงานธุระส่วนตัวต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวน้าตินจะมา เช็คแล้วก็โพสต์ทีหลังอีกนะครับจะรบกวนความเรียบร้อยอีกทีนะครับผม เออหรือว่ายังไงดีหรือเอาเลยก็ได้นะครับงั้นเดี๋ยวน้าตินเช็คความเรียบร้อยเลยครับผม เผื่อพี่ท่านใดหาอยู่นะครับตินจะได้ จัดส่งให้เลยนะครับ โอเคครับผมตัวนี้ก็จะเป็นนะครับผม เดลักนะครับ เป็น ซี หก ครับผม สีก็จะเจ็บปวดหน่อยนะครับชาวสีม่วงรัก รักประเภทรักเพศเดียวกันนี่ถูกใจแน่นอนนะครับผม สองตัวนี้นะครับมาแบบสีเจ็บปวดหน่อยนะครับ คุณพี่เขาก็ห่อมาค่อนข้างดีเลยนะครับผมอย่างนี้ดีมากนะครับจะเป็นประโยชน์ทั้งผู้รับและผู้ผู้ส่งที่น้าตินได้แจ้งไว้นะครับผมอันนี้ก็ห่อหลายชั้นครับผมกีตาร์รวมทั้งหมด เจ็ดพัน นะครับแต่ค่าส่งหมดไปแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับรวมค่าห่อ เอาให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับตอนนี้ก็เปิดกล่องกันแบบเปิดกล่องกีตาร์กับรายการน้าตินนะครับกันแบบลูกทุ่งทุ่งหน่อยนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ วันนี้น้าตินติดธุระอยู่นะครับแต่ว่าอ่ะไหนๆก็เปิดแล้วก็เปิดให้เสร็จไปเลยนะครับผมดูข่าวไปด้วยเปิดกล่องกีตาร์ไปด้วยนะครับอ่า อ่าโอเคครับผม อ่า ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับผม อ่า อ่า โอเคครับผม ปึ๊บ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  เห็นแล้วนะครับตอนนี้ก็ แพ็คมาค่อนข้างดีนะครับผมส่วนตัวกีตาร์ดีแล้วก็สวยงามมากนะครับโอ้ นี่เลยครับไม่มีรอยไม่มีตำหนิใดๆนะครับไม่มีแผลใดๆเลยนะครับสวยงามและใหม่เอี่ยมครับผม นี่เลยครับโอ้ โอ้ แน่นปักนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมตัวต่อไปแล้วกันนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาชมตัวต่อไปกันต่อแล้วกันนะครับ โอ้ อันนี้ไปกันยาวๆเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับไปกันยาวๆเลยครับผม เนื่องจากมีกีตาร์ส่งมาทีเดียวพร้อมกันสองตัวรับเข้าอีกแล้วนะครับ น้าตินรับเข้ากีตาร์ทุกวันนะครับผมแล้วก็จำหน่ายทุกวันเช่นกันนะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจในกีตาร์ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์และเครื่องสันทนาการเกี่ยวกับดนตรีนะครับลองติดต่อเข้ามาดูนะครับหรือคอมเมนต์ด้านล่าง YouTube ได้เลยนะครับผม อันหนึ่งก็คือโทรมาปรึกษาเรื่องคัดกรองมิจฉาชีพเกี่ยวกับตลาดออนไลน์ได้นะครับน้าตินก็ร่วมคัดกรองนะครับแต่น้าตินไม่ได้เป็นแอดมินเพจหรืออะไรนะครับผมแต่สามารถระบุได้นะครับ จาก ที่เข้าไปสัมผัสในกลุ่มหรืออะไรเงี้ยครับก็สามารถมองออกว่า ท่านไหนมิจฉาชีพท่านไหนขายจริงหรือท่านไหนขายแบบว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนเงี้ยครับก็จะพอคัดกรองช่วยกันได้ครับพี่เพื่อนน้องท่านใดที่สนใจก็ลองปรึกษามาดูนะครับหรือน้องๆนะครับผมที่กำลังมองหาเครื่องดนตรีไม่จำเป็นต้องซื้อขายกันน้าตินนะครับแต่ว่าเราลองนะครับผมลองมาช่วยกันดูแลตลาดนะครับเพราะว่าเงินทองหายากครับถ้าพลาดไปปุ๊บเสียดายแย่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญบางท่านน้องๆมีทุนทรัพย์จำกัดนะครับผม นะไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ครับผมตรงนี้ก็ ลองปรึกษากันดูครับถ้ามีใจรักนะครับหรือว่าอยากจะหาสันทนาการให้ตัวเองนะครับไม่ได้เล่นเป็นอาชีพแต่อยาก ผ่อนคลายนะครับก็สามารถติดต่อลงมาดูนะครับผมหรือว่าจะมีคอร์สสอนน้าตินก็มีที่แนะนำนะครับส่วนตัวน้าเองก็น้าตินเองก็สอนได้แต่ขั้นพื้นฐานครับเพราะไม่มีเวลาครับแล้วก็ระดับฝีมือน้าตินก็ไม่ถึงขั้นที่จะสอนให้เป็นมืออาชีพได้เท่าไหร่นะครับต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ มาแล้วครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นกีตาร์ลาวิชนะครับตัวนี้คอเผาสวยอีกเช่นกันนะครับงานดีงานเนียนนะครับ ว้าว นี่เลยครับผมโอ้โห สวยจริงๆครับตัวนี้ครับผมเป็นงานผิวซาตินนะครับ สวยมากครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสุดยอดเลยนะครับผม ว้าว ว้าวแทบไม่มีแผลเลยนะครับผม อืม อู้ วันนี้มีแต่กีตาร์ดีๆเข้ามานะครับผมแล้วก็ยังไงก็ถ้าสนใจก็ลองติดต่อน้าตินมาดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้น้าตินจากลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีเงินใช้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ